สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้สภาพอากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นยังไงบ้างค่ะ จากแผนที่อากาศผิวพื้นเวลาศูนย์หนึ่งนะคะ บริเวณทะเลจีนใต้นะคะ มีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะคะ ปกคลุมอยู่ค่ะ ส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนนะคะ ก็ยังคงปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และก็อ่าวไทยค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมเวลา เก้านาฬิกาตรวจพบนะคะ กลุ่มเมฆหนาแน่นค่ะ อยู่บริเวณภาคตะวันออกแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ภาพเรดาร์ชุมพรเวลา เก้านาฬิกาตรวจพบนะคะ กลุ่มฝนเล็กน้อยนะคะ อยู่บริเวณทะเลอันดามันค่ะ ส่วนภาพเรดาร์สถิงพาเมื่อเวลา เก้านาฬิกาตรวจพบนะคะ กลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ อยู่บริเวณชายฝั่งทะเลอันดามัน แล้วก็อยู่ในทะเลอ่าวไทยค่ะ รายงานอุณหภูมิของภาคใต้ฝั่งตะวันออก อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ สามสิบห้าจุดหก องศาเซลเซียส ที่ท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้วัดได้ ยี่สิบสองจุดสี่ องศาเซลเซียส ที่อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ต่อไปเรามาดูปริมาณน้ำฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ฝนนะคะอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยนะคะ ฝนสูงสุดวัดได้ ห้าจุดเจ็ด มิลลิเมตรค่ะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ ต่อไปเรามาดูพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันนี้นะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากค่ะ แล้วก็มีฝนและฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากนะคะจะเกิดในช่วงบ่ายถึงค่ำค่ะ ต่อไปเรามาดูคาดหมายอุณหภูมินะคะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะอยู่ในช่วง สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ต่ำสุดนะคะอยู่ในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ต่อไปเรามาดูคลื่นลมในอ่าวไทยนะคะ ก็ยังคงเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลม สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห่างฝั่งทะเลมีคลื่นสูงต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ คาดหมายสภาวะอากาศในช่วงฤดูฝนนะคะ ช่วงระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า กันยายนค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบน วันที่ สิบเก้า นะคะ ก็วันที่ ยี่สิบ ค่ะ จะมีฝนร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ แต่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า จะมีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ อยู่ที่ร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะ ระหว่างวันที่ สิบเก้า นะคะ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม จะมีฝนร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ค่ะ แต่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ไปนะคะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ก็จะมีฝนลดลงค่ะ ก็คืออยู่ในช่วง สี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นการพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามในช่อง YouTube กันด้วยนะคะ เรากลับมาพบกับการพยากรณ์อากาศกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน